สวัสดีครับผมก็นะครับวันนี้เป็นซีรีส์ How to Win Friends and Influence นะครับที่เราได้บอกไป นี่ก็จะเป็น Ep แรกเลยแล้วกัน Ep นี้นะครับจะเป็น chapter 1 มันก็คือ Fundamental of Handling People ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ หลักการสำคัญที่ใช้รับมือกับผู้อื่นแล้วกันนะครับผม chapter นี้จะมีทั้งหมด 3 F ผมพูดตรงๆกับกูก็ยังไม่แน่ใจว่ากูจะทำเป็น 3 F เลยหรือว่ารวบไว้ในคลิปนี้คลิปเดียว ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคลิปเดียวก็แสดงว่า ก็F ละคลิป แต่ถ้ามี 3 คลิปก็แปลว่ากูรวบมาด้วยกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะโอเค จะไม่ทำให้เสียเวลามากแล้วกันนะครับผม chapter 1วิธีที่ รับมือกับผู้คนนะครับ F แรกหรือข้อแรกนะครับก็คือ never criticize, condemn or complain แปลเป็นไทยก็คือ อย่าตำหนิติเตียนหรือด่าทอผู้อื่น ค่อนข้างจะฟังดู เขาเรียกว่า normal sense make sense มันก็ดูแบบเรื่องปกติถูกต้องเปล่าแต่ มนุษย์เรานะครับ เป็นสัตว์ที่ rely ในเรื่องของอารมณ์ emotion กันมากเกินไป ถ้าสมมุติ คิดง่ายๆ ถ้าสมมุติคุณเดินชนกับ พนักงานเสิร์ฟนะครับ แล้วเขาทำน้ำหกใส่คุณ คุณก็แบบเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเหี้ยเฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ย มันจะแบบเราจะ react ทันทีถูกต้องเปล่า แต่ การที่คุณไปตำหนิติเตียนผู้อื่นเนี่ย แน่นอนมันก็มีในข้อดีและก็มีข้อเสีย แต่ส่วนใหญ่แล้วข้อเสียมันจะเยอะกว่า อย่างที่บอกเพราะมนุษย์เรา คงไม่มีใครชอบหรอกใช่ไหมว่าโดนตำหนิคงไม่มีใครชอบโดนตำหนิ ถ้าอยู่ดีคุณบอกผมว่าตำหนิกูเรื่องเหี้ยอะไรดีเฮ้ยมึงแม่งพูดกากว่ะไอ้เหี้ยติดๆขัดๆจังวะเหี้ยอะไรเงี้ยผมก็คงไม่ชอบ คือแน่นอนเว้ยมันอาจจะสามารถทำให้ผมพัฒนาได้ต่างๆ นานา แต่หลาย ๆ คนน่ะเขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้นไงเขาก็จะแบบไอ้เหี้ยมึงด่ากูกูเจ็บกูไม่ชอบ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้จะทำให้คนอื่นเกลียดคุณด้วย ฉะนั้น never criticize, condemn or complain นะครับผม ลินคอล์นเนี่ย อับราฮัม ลินคอล์นครับผมจำชื่อเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าลินคอล์นเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐว่าเก่าๆเลยนะครับ เขาพูดไว้ว่า อย่าตัดสิน อย่าตำหนิผู้ที่เขาทำผิด เพราะว่าถ้าหากเป็นเรา เราเองก็ไม่ต่างจากเขา ถ้าทุกๆอย่างที่แบบมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับเขา 100% ฟังแล้วงงเปล่า แปลง่ายๆนะครับก็คือ ถ้าสมมุติว่านายเอเนี่ย มันไปต่อยกับคนสักคนหนึ่งอะ <chuckles> ผมยกตัวอย่างอาจจะดูปัญญาอ่อนนะ คือแน่นอนว่าเนี่ยนายเอผิดมันไม่ดี แต่เราก็ไม่ควรจะไปด่าเขาไปด่าทอไปว่าเขาเลย เราต้องมีวิธีในการรับมือซึ่งเดี๋ยวดูคลิปต่อๆไปแล้วกันครับผม เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันจะมีบอกไว้แทบทั้งหมดเลย คือแน่นอนเว้ยสิ่งที่นายเอทำมาผิด แต่ถ้ามองกลับกันนะครับผม ถ้าเราเนี่ย มีชีวิตเหมือนกับนาย A หน้าตาเหมือนนาย A โดนพูดเหยียดหยามเหมือนนาย A พ่อแม่เหมือนนาย A การเลี้ยงดูเหมือนนาย A มีสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่าง 100%เหมือนกับนาย A เท่ากับว่าสมองนะครับ ทั้ง neuron ทั้ง chemical ทั้งสารเคมีฮอร์โมนต่างๆ ในสมองของเรา มันจะเหมือนกับนาย A ส่งผลให้เรา react แล้วก็ทำการกระทำเดียวกันเหมือนกับนาย A ถ้าหาก circumstance หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตเราเหมือนกับนาย A 100% นะครับ ง่ายๆก็คือ ให้มองว่าเขาก็ยังเป็นแค่เด็กที่โง่คนหนึ่งที่ยังไม่มี experience ยังไม่ได้เรียนรู้ฉลาดมากขนาดนั้น คือเขาไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ให้คุณตระหนักไว้ว่า ใครก็ตามที่อาจจะทำอะไรผิดเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมากมายแค่ไหน ให้คุณคิดไว้ว่าโอเค เขาไม่ได้เรียนรู้ self improvement เหมือนกับเรา เขาไม่ได้อ่านหนังสือ How to Win Friends and Influence เหมือนกับเรา แน่นอนเขาอาจจะพูดจาที่มันผิดพลาดบ้าง แม้แต่คนที่อ่านอย่างผมบางทีผมเลือกใช้คำพูดที่มันผิดพลาดทำให้แบบ ผิดหูกับคนอื่นทำให้เขาอาจจะไม่ชอบผมหรืออาจจะโกรธผมก็ได้ ซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น never criticize condemn or complain นะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน แถมอีกนิดนึงแล้วกันลินคอล์นเขาก็พูดไว้ว่า คือค่อนข้างมันเป็นการง่ายนะครับ ที่เราจะตำหนิติเตียนผู้อื่น แต่ว่ามัน take character ก็คือแบบผู้ที่แบบ superior ดูเป็นคนที่แบบว่าอยู่เหนือผู้อื่นเหมือนกับศากยมุนีเหมือนกับพระพุทธเจ้าไอ้เหี้ยใครเคยดูมหาคนชนเทพมาก มัน use character นะครับ เพื่อที่แบบว่าเราจะสามารถ forgive คนอื่น สามารถให้อภัยคนอื่นได้กับการกระทำที่เขาทำผิด ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือใหญ่หลวงก็ตามนะครับผม โอเค ในทีนี้คุณก็คงสงสัยว่าอะแล้วกูจะตำหนิติเตียนคนอื่นยังไงดี ถ้าในเมื่อเขาทำในสิ่งที่มันไม่ดี อย่างเช่น ถ้าสมมุติคุณมีลูก ไม่ไอ้เหี้ยถ้ามีลูกมันจะดูไกลตัวเกินไปเด็กๆเด็กๆอย่างเรามีอะไรบ้างวะ สมมติว่าคุณมีแฟน และแฟนของคุณมาแบบหยิบโทรศัพท์ของคุณอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาดูมาดูเงี้ยคือมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีถูกต้องเปล่าเราจะติเตียนเขายังไงดี เราจะว่าเราจะสอนหรืออะไรเขายังไงดีเนี่ย เอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันเพราะว่าในหนังสือก็มีอยู่ ที่ผมพูดว่ารอติดตามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากูก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ในบทไหนไอ้สัสเพราะบทต่อไปก็ไม่น่าใช่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อแรกวิธีที่รับมือกับผู้คนนะครับ ข้อแรกก็คือ อย่าติเตียนผู้อื่นนะครับผม หัดมีจิตเมตตา kindness หรือเหี้ยอะไรสักอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ5นาทีไวเอ้ยแต่ก็ลองแล้วกันผมลองแล้วกันผมลองทำแบบไวๆมัน5นาทีแล้วคุณจะได้ดูง่ายๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับคลิปแรกข้อแรก ก็ถ้าชอบยังไงนะครับ กดติดตามไว้ได้เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ผมจะสรุปจนจบเลยเพราะว่ามันดีมากจริงๆนะครับ มันดีกว่าไอ้ 12 Rules for Life ของจอร์แดน บี พีเตอร์สันนะที่ผมทำแค่ไม่กี่คลิปอะเพราะว่าไม่รู้ไอ้อะผมมันแบบไม่ค่อยชอบอะไร anyway แต่หนังสือเล่มนี้ดีมากๆ ผมจะทำจนจบนะครับ ก็ผมจะทำสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ คุณจะได้ เรียกว่า digest ได้ง่ายนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้า ชอบนะครับ กดไลค์ไว้เยอะๆเลยนะครับจะได้รู้ว่าชอบ หรือถ้าไม่ไลค์ก็เรื่องของคุณ คุณจะทำอยู่ดีนะครับผม ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ ep ต่อๆไปแล้วกัน บ๊ายบาย